ตำนานบายยักษ์นะ
ฮาร์พีเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนาน ตามเทพปกรณัมกรีกโบราณ มีรูปกายเป็นมนุษย์ผู้หญิง มีปีกเป็นนก สามารถบินได้ และมีท่อนล่างเหมือนนกเหยี่ยว กล่าวกันว่า แต่เดิมฮาร์พีมีเพียงสองตนเท่านั้น คือ เอลโล และโอไซพีเทสธิดาแห่งเทามาส และโอเชียนิดนามอิเล็กตา โอเชียนิดคือนิมแห่งทะเล เทามาสผู้นี้เป็นโอรสของพอนทัสและไกอา ทั้งพอนทัสและไกอา ต่างก็เป็นเทพเจ้าโบราณของกรีก โดยพอนทัสเป็นเทพแห่งทะเล ส่วนไกอาเป็นเทพแห่งพิภพ ฮาร์พีทั้งสองเป็นพี่น้องกับเทวีไอริส ซึ่งเป็นเทวีผู้ทำหน้าที่นำสารให้กับเหล่าเทพเจ้าต่างๆ เช่นเดียวกับเฮอร์เมส หากแต่เฮอร์เมสนั้นขึ้นตรงต่อเทพซูส ในขณะที่ไอริสเป็นเทวีใต้บัญชาของเฮรา เทวีไอริสยังมีปีกเป็นนกเช่นเดียวกับอีออส และมักถูกกล่าวถึงในลักษณะของสาวน้อยมีปีก ถือคทานำสาร นอกจากนี้ไอริสยังเป็นเทวีพรหมจรรย์ และถือเป็นเทวีแห่งสะพานสายรุ้งอีกด้วย เรื่องที่เป็นที่รู้จักกันดี เกี่ยวกับฮาร์พีคือ เรื่องเมื่อครั้งเรืออาโกมาขึ้นฝั่งที่เทรส ในตอนนั้นมีนักพยากรณ์ตาบอดผู้หนึ่ง นามว่าฟีนูส นำความลับของสวรรค์มาบอกแก่คนนอกมากเกินไป เทพเจ้าซูสจึงทรงสั่ง ให้พวกฮาร์พีมาขโมยอาหารของฟีนูส เพื่อเป็นการทรมาน เซเทสและคาลาอีส บุตรของเทพเจ้าแห่งสายลมเหนือโบรีอัส จึงทำหน้าที่ขับไล่เหล่าฮาร์พีนี้ไป ยังมีบางตำนานกล่าวว่า ฮาร์พีถูกเซเทสและคาลาอีสฆ่าตาย นอกนั้นเล่าว่า เทวีไอริสได้ลงมาห้ามไว้ทัน หากแต่เหล่าฮาร์พีก็ต้องตาย เพราะอดอยากอาหารอยู่ดี